ทุกๆองศาคือความสนุก จังหวะของการเคลื่อนไหว จังหวะเดียวกับความรู้สึก เพราะบีทของหัวใจ ไม่ใช่ธรรมดาที่จะตามทัน จากนี้ไปชินกับวันดีๆซะเถอะ
เฮ้ย หูก็จะมาไปเร็วแน่ถ้าอยากจะไปด้วยกันก็ไม่เห็นจะยากตรงไหน ไม่มีหรอกช่องว่าง ดูดิ ระหว่างทางมีแต่ความทรงจำดีๆ และเรื่องสนุก ไม่ดีหรอ ถ้าจะแชร์กันได้ทุกความรู้สึก เหมือนต่อจากตรงนี้ถึงตรงเนี้ย นี่ไง เล็กจี๊ดเดียวแต่ได้ใจ ไม่เคยห่างจริงๆ
องศาไหนก็ถ่ายตัวเองได้ไม่ต้องง้อใคร
แชร์ง่าย อัพง่าย
บันทึกทุกความสนุกทันใจได้เลย ความรู้สึกเราความรู้สึกใคร
เข้าใกล้ง่ายกว่าที่เคย